นั่งตรงนี้ไหม นั่งตรงกลางอย่าให้ใครเห็นนะ เขาคว่ำไว้ตรงนี้ แอบเปิดดูแล้ว
เลือกจิ้มปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บหมาป่าลืมตาหน่อยโชว์ตัวหน่อยหมาป่าลืมตา
ไอ้ยี่นี่เกมเลยมายกเลย
โอเคหมาหมาป่า
คนอื่นไปไหนหมดอ่ะ
นอนหมดแล้ว
เอาเหรอ รอตื่นเหรอ
เขาเรียกว่าเกมนี้จบเดี๋ยวจะไปนี่
ไม่ปลุกใช่ไหมเออไม่เดี๋ยวบิงกลัวมันมืดแต่บิงสั่งเซเว่นมาเดี๋ยวรอเซเว่นก่อนบิงสั่งน้ำจิ้มสุกี้กับอะไรมา
ไอ้แบบนี้เป็นบ่อย
บัวบัว
อ๋อ ไม่เป็นอ่ะ
มา ลองลอง
ลอง
ทำไงอ่ะ
ต้องลอง
เนี่ย ทำมือวางอย่างเงี้ยเนี่ยตั้งอย่างเงี้ยตั้งอย่างเงี้ย
แล้วต้องอะไร
เออ
แล้วก็วางแทงเงี้ย
ตอนนี้แดงอยู่แดงเยอะอยู่
แล้วแล้วแล้ว
ไปจับให้มันถนัดก้มดูเลย
ให้ให้นิ้วมันคว่
เฮ้ยลงโอ้ย ต่อเลยแดงหน่อย
โอ้โหตายแล้ว
วาง ไม่วางในสนามได้นะ
อย่างนี้เหรอ
วางในสนาม
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโทษโทษโทษ
แต่อย่าโดนลูกข่าวนะเออ
เออวางวางในสนามได้
อ๋ออย่างนี้เหรอ
อ่า
เออนั่นแหละ เขียวลงด้วย
อ้าวตายแล้วอันนี้คือแพ้ใช่ไหม
อย่างนี้ไม่ได้อย่างนี้โดนนะนี่
ยัง จะติดลบ
โดนติดลบบัวน้ำมันบ้างมันไป บัว โอ้โหสนุกนี่ได้ได้
เอ้ยเกือบลง
แล้ว
เกือบทุกเรื่อง
เมียมึงรอนานแล้วเมื่อไหร่จะได้กินเนี่ยกุ้งอ่ะ มันยากมากเลยเหรอวะ
แกะง่ายมั้งเดี๋ยว
ย่างต้มเนี่ยเห็นไหม
มึงมึงแมวนี่มาผัด
จริงๆ วันนี้เรามางานแต่งเพื่อนเอกนะคะ feel เหมือนมาพักผ่อนกับเพื่อนเลยจริงๆ
แต่ได้ คิดจริง
ว่าถ้านัดกันคงไม่ได้มาแบบนี้แน่นอนเรื่องหรือมีงานที่สำคัญจริงๆถึงจะได้รวมตัวแบบนี้ได้ตรงว่านี่คงเป็นครั้งแรกที่บิงได้มาเที่ยวกับเพื่อนใช้ชีวิตหนึ่งคืนเพื่อนแบบไม่มีผู้ใหญ่เลยในทีมมาก
มันต้องมี เราถึงนะคะ บอกตรง ได้มาเอก กับ สนุก
อืมดี
เป็นไงอร่อยไหม
ไอ้ควายทำเองดีดี
นี่แค่หมักไม่กี่นาทีนะเนี่ย
อืมอร่อยจังเลยอ่ะ
เอาเอาเอาไปฝั่งนู้น
อืม
โหยดีอ่ะ
อืม
เชี่ยอุ้ย กูเจ็บไปหมดแล้วเนี่ย
อร่อยอร่อยอร่อย
อุ้ย
อืม
ดีอ่ะ
อร่อย
อร่อยไหมลูกกินนะ
ยังไม่ได้กิน
โอเคขอโทษ
นะ
คอเลโต้ครอบครัวคอเลโต้
นะโอ้ต้องนะโมมันโคตรจริง
เฮ้ยกินข้าวเดี๋ยวอะไรสาระวะ
ๆเหี้ย
อืมอร่อยมาก
อืม
นี่
ครอบครัว
ขอบคุณโทเรโต้
อืมซื้อข้าวเหนียวอะไรมาเลยนะ
ใช่มันจะไม่กิน
ลืม
ฉันเอาแต่ขนมจีน
อะไรหนูรู้สึกเราก็มาม่าเลย
เออ
อืมต้มมาม่า
เนี่ย
โอ้โหกินกันเยอะขนาดนี้ดึกๆยังกินมาม่าอีกเหรอ
หม้อชาบู
นี่สามครอบครัวเรากินกันขนาดนี้เลยนะเนี่ย
อีกอ่ะ หนึ่งสองสาม
กินมีเนอร์เตอร์นี่
รออยู่เขารออยู่
เต้กินอะไรมึงไปนั่งมึงกินถึงนะ
กูเห็นพวกมึงกินได้กูก็สบายใจแล้ว
เดี๋ยว
เมนูที่เห็นบนโต๊ะอาหารก็คือจะเป็นฝีมือของพวกเราทั้งหมดเลยนะคะทุกคนก็คือหาไม่ยากเลยเราก็ไปอุดหนุนตลาดชุมชนละแวกนั้นใกล้ๆเลยที่หายากที่สุดคือมะละกอทุกคนแปลกคือเดินทั่วตลาดไม่มีร้านไหนมีมะละกอเลยแต่เราก็ไปตามหามาได้นะคะได้มะละกอจิ๋วมาหนึ่ง
วัตถุดิบก็ แต่ค่ะ ปะ อ่ะ
ก็เป็นห่วง
ลูกได้ส้มตำมาสองถ้วยนะ
เฮ้ยเฮียก็พวกกันทั้งนั้น ถ้าใจเย็น
ชั่วโมงนี้จะเป็นชั่วโมงดนตรีที่คุณครูเต้เขาบรรเลงเพลงให้พวกเราได้ลองกันทุกคนเอ็กเขาจะมีเกมมาให้เพื่อนๆได้เล่นกันไปดูกันเลยนะคะ
เดี๋ยวดึกหน่อย
เอาจับทุกคนเลือกจิ้มปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ห้ามเห็นไพ่กันนะครับห้ามโกงนะครับเกมนี้ต้องซื่อสัตย์กับตัวเอง
อย่ามามองฉัน
เอ้ากูเป็น จี เอ็ม เอ้ากูเป็น จี เอ็ม หลับตานะหลับตาคว่ำการไว้หลับตาครับเกมนี้ต้องซื่อสัตย์นะอามาหมาป่าลืมตาหน่อยโชว์ตัวหน่อยหมาป่าลืมตาโอเคหมาป่าฮะ
เช้าแล้วเข้าห้องน้ำได้ไหม
ไม่ได้ครับต้องเล่นให้จบก่อนไม่ได้ ไม่ได้
แล้วเราต้องกินน้ำก่อนนะ
เมื่อคืนมีใครได้ยินเสียงอะไรไหม
อุ้ยมันกุกกุกกะกะมากเลย
ข้างบ้านใครมีใครได้ยินเสียงอะไรไหมเราจะเริ่ม คืนที่สอง คนหลับตาลงนะเอาหมาป่าชี้ โอเคหมาเอาบริการองครักษ์ลืมตา จะปกป้องใครในคืนนี้ดีครับชี้โอเคองครักษ์หลับตาลงเอาผู้อยากรู้เสียลืมตาเสียจะเช็คใครคืนนี้ชี้ชี้ห้ามพูดนะ โอเคเสียหลับเสียหลับตาลงครับเสียห้ามพูดนะเสียหลับตา
ยังไง
โอเค